สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ น้องโซเฟีย
วันนี้มางานแถลงข่าวของพ่อหน่อยค่ะ เป็น
เออ
งานแถลงข่าวเปิดตัวค่ายเนาะอ่า New N New Gen Entertainment ค่ะ
เจนเอนเตอร์เทนเมนต์
อืม ค่ายเพลง
ค่ะ แล้วก็เปิดสาว วงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องค่ะ แล้วก็ไปแอบเห็นอันนี้
อืม
เนี่ยคนนี้ที่เอาเพลงพี่สุไป cover แล้วก็กลายเป็นกระแสดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
พี่หนิง
ที่เอาไป cover
แม่นค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี พี่สุไปใกล้ๆไปใกล้ๆย่างไปใกล้
อืมบ่ ๆ ๆ เดี๋ยวไปแย่งซีนเขา นี่ครับคนที่ cover เพลงพี่สุสายใยกับตัวแพนว่าจั่งใด ที่กำลังดังใน TikTok ครับ แล้วก็จะมีการ อ่า นำกลับมาร้องหลายหลายคนได้ยินเข้าหูครับพี่น้องครับ
บรรยากาศค่ะพี่น้อง
มีหลายคนครับศิลปินมื้อนี้
พี่น้อง
นี่ครับคืออยู่เวิร์คพอยท์ นี่ครับบอสโจ
มันมันแล้วแต่วันเวลาที่จะเหมาะสมวันเวลาสิเป็นตัวจัดสรรครับเพราะว่าเขา คัดเฟ้นศิลปิน แต่ละคนมันก็แล้วแต่องค์ประกอบภาพรวมของแต่ละคนเสียง
ต้องต้องต้องอยู่ตรงหน้าก่อน
อ่ะมันต้องเห็นว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนี้ภาพรวมแล้วมันจะเข้าตาเขาบอกเออมันจะใช่สำหรับเราหรือเปล่า
อืม อย่างปีนี้จะต้องมีน้องอุ๋งอิงมานั่งประกบข้างบอสโจเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มีเพิ่มเติมไงอีกไหมครับ
อ่าเดี๋ยวรอ
นะ
ถ้าพูดแล้วมันจะไม่เซอร์ไพรส์มันจะไม่เซอร์ไพรส์
รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ
แมนผมว่าคือซีซั่นแรกนี่
เออ
สนุกประมาณไหนพี่น้องแต่ว่าซีซั่นสองมันต้องสนุกอีกเป็นช่องว่าง ก็จะเป็นอยู่กับเราเราอยากก็มี มีพันธมิตรที่เป็นหมอลำมีพันธมิตรที่เป็นเครือข่ายของหมอลำหรือครูบาอาจารย์ที่อยู่กับเรา ตรงนี้เราจะเอาทุกอย่างมาทำให้ต้นกล้าอยู่ใน อยู่ในจุดที่เขาไม่ลำบากในการใช้ชีวิต ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับได้อยู่ นี่แหละคือจุดช่องว่างช่องว่างที่เด็กรุ่นใหม่เขาอยากมาแต่ก็ไม่มีพื้นที่ครับไม่งั้นก็จะอยู่แค่ในผับใน ในสถานที่ที่มันควรจะเป็นอยู่ในผับในอะไร แต่เราอยากอยากมันไปในถึงเรื่องเทศกาลหรือ งานประจำปีใดๆพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่กับเราปุ๊บเนี่ยเรามีเรามีพันธมิตรที่ดูแลตรงนี้อยู่แล้วเราก็จะรู้ว่าวันนี้ใครว่างกันอะไรยังไงเราจะมีเขาเรียกอะไรนะ จัดเซตให้ได้ว่า แพ็กเกจนี้แพ็กเกจนี้ให้เขาเพื่อที่จะไปแสดงศักยภาพ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง น้องฮักแพงครับ ครับน้องฮักแพง เออ
นิดนึงนะคะก็ก็จะรวมกันให้เป็นอัลบั้มหมอลำในปีนี้นะคะ ต้องใช้คำว่าเกินฝันค่ะ เกินฝันแล้วก็เดินมาไกลมากๆ จนจนไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะพ่อครูสลาคุณวุฒิแล้วก็ขอบคุณซองเดอร์และที่สำคัญขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนที่ให้การต้อนรับอย่างดี ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ก็เอ่อจริงๆแล้วพี่เต๋าภูสินทร์เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆนะคะ ก่อนหน้านั้นก็คือรู้จักกันจากการไปงานแล้วเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักพี่เต๋ามากขึ้นในรายการหมอลำไอดอลซึ่งพี่เต๋าภูสินทร์เป็นโค้ชในทีมระเบียบวาทะศิลป์นะคะแล้วก็พี่ชายที่น่ารักมากๆนะคะก็ให้เกียรติน้องๆ แล้วก็อุ้มชูน้องๆ อย่างเช่นอ่ารอบที่แล้วก็ไปไลฟ์กับพี่เต๋า
แต่คุณสามารถที่จะทำสิ่ง
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
ให้กำลังใจ เออคนคิดฟังเราคิดฮอดบ้าน
รุ่นเดียวกันกับอุ้งอิงมิน
เมื่อแมนแมนเอ้า
หน้าป้อมๆ
กับคนขายลอตเตอรี่ว่าแมนติม เออสวยสวยน่ารักลูกเฮงปังปังๆเด้อแก้วเสียงดีแก้วเสียงดีมีมี มี
เอกลักษณ์ของตัวเอง
แมนแมนแมนแล้วก็ ไม่แน่นะ หัดลองลง TikTok อยู่กับโซเชียลเยอะๆสร้างตัวตนของเจ้าของอ่ะ ไม่แน่เหมือนกันลูกปัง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 นะ
ขอบคุณมากค่ะพ่ออันเข้าขอถ่ายรูปคู่นะคะเดี๋ยวครูเซ็ตก่อนค่ะ พ่อเฮ็ดอันจังสีน้ำกัน พ่อเฮ็ดอันจังสีน้ำ อ้ายเฮ็ดอันจังสีดู
ป่าเฮามันสิบ่ทางงานดิ เพราะเพลงเพราะอ้าวบูม ไปหาได้บ่
ลงมาได้เลยครับเพลงนี้ลงมาผมเต้นเลย
เขาคือเขาคือบอยแบนด์แท้
อืม
อ้ายคือหยังนี่แบนด์ซุปไข่สกัด
มึงอย่าพูดมาก
เป็นหยังคือใส่แมสบ่มั่นใจในหน้าตาเจ้าของติดหรือใดพี่
เขาให้ปิดแมส
เอาบ่ล่ะคือบ่ปิดซั่นน่ะ
บรรยากาศครับ น้องโซเฟียครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ ครับเฮียหน่อยเล่า ก็ตั้งค่ายเพลงใหม่ครับ New Gen Entertainment นะครับอยู่ภายใต้การดูแลของเฮียหน่อยหมอลำไอดอล โซเฟียลูกสาวของเฮียโจวันนี้อุ้งอิงมาได้มากครับวันนี้อุ้งอิงมาได้มากครับพี่น้องครับ
จนทุกวันนี้น้องก็ไปอยู่
เดินทางเดินทางไปที่งาน
วันนี้ชมฟรีวัดบางปิ้ง สมุทรสาคร ใช่ไหมโอ้ศิลปินเบอร์ใหญ่ไหม เสื้อคักแท้ศิลปินเบอร์ใหญ่ไหม
โอ้ทีวีพูนี่อัพลงเร็วเลยนะ ทีวีพูนี่เร็วมากเลยนะ เร็วสิครับเฮีย เป็นไรอ่ะ ไลฟ์สด สวัสดีครับ โอ้เลดี้ก็ลงเร็วมาก
เป็นที่ไอเดินไป เดินไปแล้วเป็นตั้งนานก็หายไปแล้วเราเสี่ยงกันนะพี่ ไม่ต้อง อย่างเงี้ยดีแล้ว
ขอเข้าสังกัดได้ไหมครับ
ได้เลยครับ มาเป็นอะไรครับ
New Gen Entertainment ขอเป็นนักร้องครับผม
มาสิ เดี๋ยวนะ ผมหาน้องผมไม่เจออะ
เออเปิดละ ฮักแพง น้องฮักแพง
เดี๋ยวจะไปใส่
โอ้คือรอแต่ครับมื้อนี้ แต่งตัวรอแท้
จะลูกพี่จุดนะจะไปจะป่วยยังกระเป๋า
แต่งตัวรอแท้มื้อนี้
เอามาออกโทรทัศน์เนาะ
เออ เพื่อนลูกสาว
จะให้ออกแม่ลูกสาวโคตรท่าลูกสาวอีกคนนึงค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ได้อีกค่ะได้อีกได้อีกค่ะ
นี่คือบรรยากาศ นะครับด้านหน้าของเวิร์คพอยท์ครับ ตอนนี้ให้สัมผัสหลายๆรายการ นะครับทั้งรายการทีวี
นี่นะครับ
หลายๆรายการพี่น้องครับ สวัสดีครับ
โซเฟียอยู่ไหน
ขอเป็นนี่มากหน่อย
เอาจังใดก็ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับสำหรับคลิปนี้ครับอ่ามะเดี่ยว นะครับเอาพี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้ครับแล้วก็กำลังสิเดินทาง ไปที่วัดบางปิ้งสมุทรสาครนะครับ วันนี้ชมฟรี นะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับ เอฟ ซี สาวน้อย ทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ